สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับผม ได้ปุ๋ยขี้ไก่กองบักใหญ่เลยครับผมพี่น้องมื้อนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับห้าปีใส่เทื่อหนึ่งครับผมสวนผมนะครับ มาฮอดก็มาตักเอาปุ๋ยก่อนนะครับผมใส่รถไถพ่วงกับอ่าคันดำนะครับผม มาตักเอาแล้วก็แล่นเข้าในร่องเราเลยครับผม โค้งแตงโมกะโค้งน้อยหน่อยพี่น้อง ได้ก้มไปครับผม ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับผมอ่าบ่แม่นเคมีนะครับ จะบ่ได้ผสมเคมีเลยนะครับผม มาฮอดแล้วก็ขับใส่เกียร์โลครับช้าๆนะครับผมอ้ายคนทำงานนำกันเพิ่นก็จะเคลียร์ลงนะครับผมเคลียร์ลงใส่ในร่องนะครับ ที่เราไถไว้นะครับผมใส่หลายเติบนะครับพี่น้องเพราะว่าห้าปีนะครับผมเพิ่นจะค่อยใส่เทื่อหนึ่งเนาะครับก็ใส่แบบนี้วนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มื้อนี้เรามาใส่นำกันหกคนนะครับผมรถไถสองคันนะครับผมก็เข้าคนละโค้งไปเลยนะครับผมก็ใส่วนไปแบบนี้นะครับ อากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็บ่ร้อนปานใดพี่น้องนะครับพอเฮ็ดเวียกได้อยู่นะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับรถมันก็บ่ได้แล่นเร็วเดะพี่น้อง ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับผมใส่เกียร์โลไปเรื่อยๆนะครับผมเฮ็ดวนไปครับ ใส่ไปร่องหนึ่งนะครับผมเราสิใส่แค่หนึ่งกุ้งกีนะครับผมนี่ผมเอิ้นเป็นกุ้งกีเนาะพี่น้อง กุ้งกีหนึ่งนะครับผมอยู่หลังรถนี่ครับเป็นคันดำนี่แหละครับผมคอยแล่นไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเบิดมื้อนะครับมื้อหนึ่งก็สิได้อยู่ครับประมาณห้าหกคองนี่แหละครับผมมันใส่ได้บ่หลายนะครับผมใส่ได้เทื่อละน้อยๆเนาะครับ ไปแบบนี้เรื่อยๆแหละครับผมถ้าฤดูกาลใส่ก็ใส่ครับผมช่วงบ่ได้ใส่ก็บ่ได้ใส่นะครับผมก็วนไปแบบนี้แหละครับผมพี่น้องอันนี้ก็ผมก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับผมเผื่อผู้ใดสนใจมาเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมงานเราแต่ละมื้อนะครับเนาะนี่แหละครับ ผมก็เป็นคนขับรถนะครับให้อ้ายเพิ่นเป็นผู้เคลียร์ลงนะครับผมเด็กน้อยกว่าหมู่อ้ายเพิ่นเลยให้ขับรถนะครับผมก็เฮ็ดแต่ว่าก็บางเทื่อก็เฮ็ดช่วยกันนะครับผมนี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งนะเข้าผู้ละโค้งเลยนะครับผมใส่นำกันหกคนนะครับผมมื้อนี้เป็นงานเหมานะครับผมนี่แหละครับบรรยากาศเราก็ได้พี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็ต้องได้อดทนเอานะครับผมอยากได้เงินเพิ่นเนาะพี่น้องสู้ขยันอดทนหมั่นเพียรนะครับผมเก็บกำเราก็สิได้มีเงินกลับบ้านนะครับผมพี่น้องนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากคลิปของน้องชายหล่าให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ไปแล้วครับผม